ชุมทางดาวทอง
เอาละครับผมท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงประกาศผลนะครับของรอบรองชนะเลิศกลุ่มแรกกันแล้วครับผม
ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับมอบกันก่อนกับกระเช้าของขวัญจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับผม
และเรายังมีค่าพาหนะจากดาราเดลี่มอบให้คนละ 2,000 บาทค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนของเรานะคะทุกท่านเลยนะคะขอขอบคุณบริษัท
และ ครับ ครับ
TQM Insurance Broker จำกัดค่ะ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับ
ขอบคุณ Nature Gift Black Coffee ขอบคุณบริษัท SSK Publishing จำกัดบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดค่ะ
ขอขอบคุณบริษัท Six Sense Magical จำกัดบริษัท VC Screen LED จำกัดและบริษัท Soundwave Organizer จำกัดครับ
และสุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณพี่ใหญ่ของพวกเราคุณพนมนพพรค่ะ
ครับผมและบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์นะครับผม3คนแรกผ่านไปครับเพลงใบตอง3คนใหม่กำลังจะมาเฟรนอาร์มแอมพรุ่งนี้ก็ขอบจอเชียร์ให้สุดปัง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 ปี้เลยทั้ง3คนจะทำคะแนนได้ดีขนาดไหน 12:45 น.รอดู
เข้าสู่ช่วงแจ็คพอตดาวทองครับในช่วงนี้จะให้ผู้ชนะได้มีโอกาสได้เลือกแผ่นป้าย10แผ่นป้าย
ครับผม ครับ
แล้วให้เขาเปิดแผ่น10แผ่นป้ายนี้ถ้าทายถูกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าไม่เจอเลขซ้ำไม่เจอโจ๊กเกอร์รับไปเลยทองคำมูลค่า
1 ล้านบาท
จากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองถ้าไม่ถูกนะฮะทายผิดไม่เป็นไรก็จะเหลือแผ่นละ 3,000 บาท
ค่ะ
จนกว่าจะเจอโจ๊กเกอร์เจอโจ๊กเกอร์เมื่อไหร่ก็จบลงตรงนั้นตามราคาของโจ๊กเกอร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรามาดูว่าผู้สนับสนุน10แผ่นป้ายนั้นมีใครกันบ้างครับ
ครับผม
เริ่มจากแผ่นป้ายแรกนะคะด้านนี้เลยค่ะจากบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดค่ะตราแม่ครัวตราฉลากทองตราแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee ตราแม่ครัวตราฉลากทองตราแม่ครัวฉลากทองตราแม่ครัวและตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง
ค่ะสำหรับพรุ่งนี้ค่ะเราจะได้เจอกับแชมป์ชุมทางคาราบาวซีซั่น2นั่นเองนะคะน้องเจนนี่ชุมทางดาวทองค่ะ
เคยมีทั้งน้ำตา มีทั้งเสียงหัวเราะ มีทั้งหยอกล้อทะเลาะกัน ตอนนี้เป็นอย่างไร เมื่อความรักมาถึงทางตัน สิ้นสุดความฝันแต่ยัง คิดถึงเสมอ อย่างน้อยเราก็เคยรักกัน ถึงเป็นเพียงเวลาสั้นๆ
และรอบรองชนะเลิศลูกทุ่งคลาสสิกของเรานี่กำลังเข้มข้นจริง
ติดตามเลย
ๆ ค่ะ พรุ่งนี้พบกับกลุ่มที่
ค่ะ
2 อย่าพลาดนะจ๊ะแน่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง 7 HD
กด 35 ชุมทางดาวทองสวัสดีครับ
ในรายการชุมทางดาวทองสวัสดีค่ะ
บางวัน ก็พอ